หนูเป็นคนที่แบบเอาคนอื่นมาใส่ใจเยอะ
เออ
แบบว่า กลัวคนอื่นจะมองว่าเราไม่เก่ง อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ
เพราะว่าเราเคยเป็นคนไม่เก่งมาก่อนเราก็เลยแบบกลัวคนจะมองเราแบบนั้นอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่ว่าพอแบบคิดในมุมใหม่ว่าเฮ้ยจริงๆเราแบบพอเขาพูดถึงเราไม่ดีอ่ะ เขาน่าเขาน่าสงสารนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาแบบเห็นเราอีกมุมนึงแต่ว่าเราแบบถ้าเราไม่โกรธไม่อะไรเขาอ่ะมันก็แค่แบบผ่านไป รู้สึกแบบสบายใจค่ะ
คือเดี๋ยวจะแถมอีกเรื่องหนึ่ง หนูเห็นขยะริมทางเยอะแยะเห็นไหมเห็นขยะเหม็นเนี้ย อ่าเราก็เห็นขยะเราก็เดินไปอ่าก็หยิบขยะกองนี้มาใส่กระเป๋า เห็นขยะตรงนั้นหยิบมาใส่กระเป๋าอีกเดินเดินไปแล้วก็บ่นว่าทำไมเหม็นจังวะกูนี่ ก็คือเรื่องไม่ดีคนอื่นเอามาใส่ตัว เรื่องไม่ดีเขาก็ไม่เป็นไรเราก็รู้เขาก็อยู่ตรงนั้นเข้าใจปะเออแล้วเราก็จะมาบ่นว่าทำไมฉันเหม็นนักเขาก็เก็บขยะมาใส่ใจเราหมด เออเขาเขาเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นก็เห็นใจเขาแล้วก็วาง ไม่ต้องเก็บมาใส่กระเป๋าเราเก็บมาใส่กระเป๋าเราก็คือวิพากษ์วิจารณ์เขาอะไรเงี้ย เอ๊ะทำไมมันทำตัวอย่างนี้วะเหลวไหลอ่ะไม่ได้เรื่องอ่ะเนี่ย คือเอามาใส่ใจแล้ว ใช่ไหมแต่ถ้าเราบอกอ๋อเออเขาก็เป็นอย่างนั้นเขาก็มีกรรมของเขาเนาะเนี่ยที่เราสวดใช่ไหมสัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตนเขาก็มีกรรมของเขาเขาทำมาแบบนั้น แต่บางทีเนี่ยเราอาจจะมองเขาไม่ครบมุมก็ได้ เราก็ต้องเผื่อไว้ถึงแม้เรามองแค่เนี้ยเราอาจจะมองเขาไม่ครบ ตลอดเราเห็นเขาแค่แวบเดียว สรุปก็คือวางเขาไว้ตรงนั้น ไม่ต้องเอามาใส่ใจเราคือไม่ต้องมาปรุงแต่งไม่ต้องมาเอาใจไป ให้ค่า เนาะ